ทุกคน สงกรานต์นะคะ ปีนี้หมดแต่ขายของแบบว่า ก็เลยแบบไม่ได้แบบรดน้ำพี่ป้าน้าอาเลยนะคะเราก็แบบทำแต่งานเราก็เลยแบบ ป้ามานะคะเมื่อวานก็ให้เงินลุงไปแล้วนะคะนี่ทุกคนขาเราขายทุเรียน ก็อ่ะ ให้ตังคนแก่ซะหน่อยนะคะ นี่ รับพรกันนะคะ อ่ะ อันนี้ให้ป้านะคะสงกรานต์
คุณจ้าขอให้รวยขอให้รวยจ้า
กับลุงด้วยแบ่งกัน ให้พรด้วยอ่ะให้พร ว่าไง
ขอให้เพรรี่โชคดีขอให้ร่ำขอให้รวยขออย่าให้เจ็บให้ป่วยให้ไข้
โอ้โห
ขอให้รำเรื่องการรุ่งเรืองเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้มีความสุขความเจริญ
โอ้โหพรยาวมากให้ 3,000 ได้ขนาดนี้ถ้าให้ 30,000 ก็คงจะ2 ชั่วโมงอันนี้ให้ป้าอาลีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่อันนี้ไม่เกี่ยวกับค่าตัวนะอันนี้ต่างหากนะ
ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ ขออย่าให้เจ็บให้ป่วย ขอให้คุณพระคุ้มครอง ให้หลานเจริญรุ่งเรืองเรื่อยๆไปเลยค่ะ
ให้พรฉ่ำมากนะคะสงกรานต์อะไรนะอะไรนะ แก่แล้วเหรอ โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวผมฉันบอกแรกแกจะเล่นละครมาก อ๋อแก่เลย โอ้โหโอ้โหพักก่อนถ้าแก่แบบนี้พักก่อน พักก่อนค่ะ มีใครอยากแก่อีกไหมน้ำฝน อยากแก่ไหม อ๋อ ถ้าสาวอยู่อด อะไรตรงนี้อะไร แหมนะคะทุกคนขายขำกันไป